บ้าน
อ่ะสบายดีพี่น้องเอ้ย นี่ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อ้ายเพิ่น เข้าครัวทำก๋วย
จับยวน
จับยวนเด้อพี่น้อง
เพื่อสองบ้าน
เพิ่นแบ่งเป็นผู้นำเนาะพี่น้องเนาะ หม้อหนึ่งเฮ็ดสองหม้อเนาะ พี่น้อง มาติดตามรับชมกินนำกันเด้อพี่น้อง
แม่ได้จ้ะ
อ่ะมาพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีพ่อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
เรื่องในสร้างที่เพิ่นก็
สวัสดีค่ะกาบาลู
บ่ได้กลับเนาะ
แม่นบ่
ครับพี่น้องเอ้ยเขาล่าง
บ่ได้กลับพี่น้องเลย
อืม
เป็นอหลังเนาะ
เป็นอหลังแล้วจนเขาไปเป็นอันนั้น
ยัง
เปื่อนกันอยู่ค่ะ
เกลือบ่
กินลูกหลานกินก่อน
ไปก่อนเลย
ของข้าวเปียกเนาะ
กินก่อนเด้อ
ตามอลังพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นกินก่อน
ไปดีพี่น้อง 3 วันเพิ่นว่าจะเป็นการได้เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
3 วันบอกเขาย่าง
อืม เออสามได้ บ่แม่นสองได้ โอ้ไปแพ็กปลามา
ติดตามบ่ทางเลย
ย่างกี่มาแห้งบ่
กินเลย
ไปนานเนี่ย
อืมผูกมันแล้ว
เพชรคือเพชรเลยจะบอกแต่ว่าเพชร
มาเขากินจ้ะ กินขึ้นไปใหม่
พอตักตักเงี้ยแน่ก็เปียกพอมันเพชรโพดตัวนี้นะ พอ
เพชรในไทยหมอ
โอเค
โอ้ อ่ะ อืม คักคักคักแรกอันไหม บ่
มาเสียตัวใหม่
ไปไปใหม่ค่ะ
บาตักเงี้ยแน่ ตักเงี้ยแน่ก็เปียก
ตักให้เพิ่นอีกนะ
เปียกอีก
อืมตัวเพชร
ว่าบ่ให้ใส่แนวเพชรก็ว่า ใช้ได้ใส่เพชร
มันก็เป็นสีดำๆแหละ
อืมอืม
เอาวะคือนะบอก
คือฮะ
รวมตัวอย่าง
อย่างของเขา มันตีนไก่
โอ้ตักเงี้ยหน่อย
รักมาฮะ อืม
พอเอาให้เอาเดียวเลย
มีเพื่อนตัว
อืม
มีแบบ
กะปิ
บ่มี
บ่มี
ลืมมาเมื่อจ้ะ5,000บอก
นะ บ้านจะบอกเคย เจ้าเคยเห็นบ่ มันลมที่เขาได้
มีวันชิ้นที่ต้องเลย
อืมแซ่บเนาะ
กินบ่
เก็บงานพี่น้อง
ให้มันลมได้สบาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เลยน้ำใหม่น้ำหน้า
อากาศยาว
มันก็บ่ตกพี่น้อง
มันลมเจ๊
บ่แน่ละ เบิ่งช่วงอากาศมันร้อน
แล้วบ่
อืม ขนาดว่าอาบน้ำพอที่สามเถื่อ
เอาอยู่บ้านพ้นบ่ตกบ่
อุ้ย
เออของลูกของผักกะลีอะไรกิโลลูกหลักครับแท้
นี่ครับ
บ่ใส่ผักใส่นะ เออ
ที่บอกใจพักหนึ่งแล้วฟักหายไปใจเลย
เอาบ่
อากาศเย็นๆพี่น้อง เฮ็ดเพื่อคน บ่สำบายนะพี่น้องคนป่วย
นั่นแหละ
เอาหลัง
เอ๊ะกิน
แล้วเจ้าจะไปใส่สมุกกันหรอ
บ่คือ เจ้าสิไปใส่ ไม่อยากนะ คน
ว่าหนูกินบ่
สวัสดีครับลุงกันนะ
มาจะเยี่ยมมาหลังบ่
ไปนอนเผาหลังมาเลย
เจ้าบ่ไป
ก่อนบ่
เจ้าบ่ไป เจ้าสิไปบ่ลูก
มาอื่น
เอ้าอันนี้ว่าคนมาจากหน่อยลายบ่หลาย เขาว่าบ่อื่นแล้วก็มานะแม่พากันไป เนาะ แท้แท้แท้พี่น้อง
ทางนี้ยังบ่แล้วตีเนาะนาเนาะ ฝนบ่ตกบ่เฮ็ดบ่ได้บ่
ทำนี่ครับ
น้ำมันได้แล้วโอ้ย
มีสองคนของเรา
อ่ะพี่ดื้อสองสามคนยังบ่ได้มานำบ่ เด็กน้อยอะไรบ่ได้มานำบ่
อยู่หน้า
อ๋อ มือมือเลยเมื่อพี่น้องเหรอ
อืม
นี่ครับ เอารถทางนี้ ใต้ก้อนพี่น้องเลย
อืม นั่น
ภาพมันก็ยังคือแป้ง ตามแป้งแล้ว
เป็นหมื่นบ่แล้วเบิ่งแปลง ฮอดบ่
โอ้
5-6,000บ่เลยเนาะ
หัว
กว่าบ่
20,000
เป็นตรงนี้
ข้างหน้ามันแตกเนาะโกบ โกบกับบ่ต่ำกว่าเบื้องละ500เป็นพัน
โอ้ย มันจะแนวแพง
แผ่นตารถ
อะไรอยู่ประเทศลาวมันหายากพี่น้อง
ๆบ่มีเนาะ
โกบระดับหมื่นแล้ว
มีแต่สั่งเอาแล้วอะไรมัน
อะไรอยู่ต่างประเทศเบิดพี่น้อง
โกบระดับหมื่นแล้วโกบ
ประคองน้ำเข่าพี่น้อง
เหมือนเลยเนาะ ของนำเข้า
โกบระดับหมื่นแล้วโกบ
โกบอะ กะบ่ได้มีหยังเสียหายปานใดที่มีแต่แว่นมันน่ะวะ
โกบ
อืม
แหวนหมูมีปัญหาหรอกแหวน
เครื่องในมันได้ซะบ่เป็นหยังบ่
คอกับบุปันไดโชกกับบุปันไดโชก
นี่
อืม
มันเป็นส่วนได้ซะ
มันจะ ลืมมาดูเบิ่ง
โกบแล้วแพง
อืม
รับหมื่น
เครื่องจักรมันยังใช้ได้บ่สตาร์ทมัน
ได้
หน้ากากแพงเนาะ
กลับแล้ว
อืม
เสื้อ
แพงได้หน้ากากรุ่นนะ
ขาดบ่เสือ
เสื้อโกบนะแต่
อืม
กบแตก
กากแตก
ชื่อไข่บ่โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
มา ขอลาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะก็ป้าลุงกินขอรับจนเนื้อละบา
ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
ไปแล้ว
ติดตามช่องบ่าวตุน Channel เด้อพี่น้อง
ให้เป็นต้มก๋วยเตี๋ยวจับพี่น้องสู่กินมื้อนี้
อันนี้เราทำเด้อพี่น้องเด้อทำเนี่ย
<laughs> จากไปสิฝากไว้แล้วผู้ติดตามเป็นหมื่น
บริการตกอีกบ้าน
<laughs> ผู้ติดตามบ่าวโตดแค่ 2,000 เองพี่น้องเอ้ยหากะฮอดนี่ ซ่องเก่า5-6,000 แท้ซ่องเก่ามันหายไปเลย แล้วได้กับพอๆกับคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
เศรษฐกิจตกต่ำพี่น้องเอ้
สบายดี
ติดตาม
ย
พี่น้อง
ส่งโปรดเว็บไซต์เด้อค่ะ
สบายดีพี่น้อง